ไปไป ไป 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 เอาโดนแล้วครับพี่น้องผมโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นั่นโดนแล้วครับพี่น้องเอ้าหลุดครับหลุดหลุด โอ้ยหลุดครับไปพุ่นล่ะ โอ้ยหลุดครับพี่น้องโอ้ยเสียดายครับ โอ้ยหลุดซะแล้วไป ติดตามรับชมมั้งครับว่ามันหลุดได้แนวใด หลุดครับผมพี่น้องหลุดหรือขาดกับบ่เบาไก่กับว่าไหนเบิ่งให้ได้เช็คเบิ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวไก่จะเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่ามันเป็นแนวใด บ่าวไก่คิดว่าน่าจะขาดพี่น้องผมโอ้ยมันมาพันเจ้าขนุนพี่น้องพูล่ะ พันเจ้าขนุน มิน่าล่ะมันเป็นแนวนี้ โอ้ยบ่หมานล่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยว งานยาวล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไดก็ให้บ่าวไก่ แก้ไข ปลดบ่วงออกจากเจ้าขนุนก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเจ้าขนุนครับผมพี่น้องหลังจากที่บ่าวไก่เก็บเจ้าขนุนแล้วนะครับมาเช็คเบิ่ง บ่วงให้แล้วสรุปแล้วว่าขาดพี่น้องผม บ่วงขาดนะครับ ขาดออกจาก ปลายลักปลายเสือกไปเลยนะครับ โอ้น่าเสียดายพี่น้องผม กว่าจะมาล่มแห้งๆซะละ เสียดายครับขาดพี่น้องมาพันขาเจ้าขนุน แล้วก็ขาดครับ มันมาพันกันบานมันเสือกมันตึงที่ละ มันกระดิ่นบ่เศร้าขาดไปเลยครับ พลาดไปแล้ววันนี้บ่หมานนะครับผมพี่น้อง ขาดครับขาดตรงหัวหลักนี่พอดีพี่น้องผม น่าเสียดาย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับแม่นบ่ได้กะ อุตส่าห์ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ คลิปหน้าสิหมานหรือบ่หมานจังใดก็จัง พ้อกันครับนกตัวนี้อีก5 ปีก็จักสิสู้นก <laughs> ครับผมพี่น้อง <laughs> ลาปัดตอนแมวบ่จักดอก อ้าวจังใดก็จังถ้าติดตามรับชมกันอีกครับว่ามื้อหน้ามื้อในบ่าวไก่สิหมานบ่ คลิปนี้สวัสดีครับ